เราจะทำเมนูซุปแห้งขาหมู สวัสดีค่ะ มาดามเนิร์ส Channel ค่ะ พบกันกับมาดามเนิร์สเปิดครัวอีกรอบแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของใกล้ๆเทศกาลตรุษจีนเนาะแม่ก็เลยอยากจะนำเสนอเมนู <laughs> เกี่ยวกับขาหมู ซึ่งวัตถุดิบหลักของวันนี้ก็คือเมนูคากิพะโล้ทีนี้คากิพะโล้เนี่ยเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยมักจะซื้อไปติดบ้านไปไหว้เจ้าไปทำอะไร ทีนี้บางคนเนี่ยทานแบบนี้ทานหลายๆครั้ง ก็อาจจะรู้สึกแบบไม่อยากจะจำเจ อยากจะได้รสชาติใหม่ๆ ทานอย่างนี้แล้วมันอาจจะรู้สึกแบบเลี่ยนบ้างอะไรบ้าง แม่ก็เลยอยากจะนำเสนอเมนูใหม่ ซึ่งถ้าทำให้ได้รสชาติใหม่ๆมากขึ้น วัตถุดิบก็คือของในกล่องนี้แหละค่ะ มาเปิดกล่องดูกัน โอเค อันนี้ก็คือคากิพะโล้หนึ่งกล่องเนาะ เปิดมาก็จะเจอ คากิอยู่ในซองฟอยล์แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คือเราจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการต้มในน้ำเดือดก่อนเนาะ อ่า น้ำเราก็เตรียมไว้แล้ว ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำน้อยไปไหมคะ
แพคเกจจิ้งของเราก็คือ
เป็นฟอยล์นะคะ เป็นซองฟอยล์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะอุ่นในไมโครเวฟก็ได้นะ แต่เราต้องตักออกจากซองฟอยล์ก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ภาชนะอย่างเช่นเป็นแก้วแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้มอ่ะ ก็คือต้มทั้งซองแบบนี้ก็ได้เลยค่ะ เปิดไฟแรงนิดนึง
คุณแม่แล้วกล่องแบบนี้ราคาเท่าไหร่ได้อะคะ
กล่องแบบนี้ก็คือราคาสามร้อยบาทค่ะลูก ในนี้ก็จะมีคากิหนึ่งขากับน้ำส้มพริกแบบนี้หนึ่งซอง ทีนี้วันนี้เราจะทำเมนูซุปแห้งขาหมู เราก็ใช้คากิพะโล้หนึ่งถุง ก็ซึ่งมีหนึ่งขาเนาะ กับน้ำส้มหนึ่งซอง บวกกับสมุนไพรต่างๆ เช่น ตะไคร้ซอย หอมซอยนะคะ ข่าใบมะกรูดซอย แล้วก็ถ้าใครชอบทานรสจัดหน่อยก็อาจจะมีการเติมพริกอันนี้เข้าไป เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการผสมกันค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งในน้ำเดือดจัดๆนี่เนาะ ประมาณสักห้านาทีแล้ว ปิดไฟ เราจะเอาออกมาแล้ว ในนี้มันจะประกอบด้วยสองส่วนเนาะ ก็จะเป็นตัวเนื้อคากิกับมีน้ำพะโล้ของมันด้วย เดี๋ยวเราจะเทเนื้อคากิเนี่ยใส่ในจานรอไว้เลย แล้วก็เอาน้ำของมันนะคะมาคลุกกับเครื่องปรุง เป็นเมนูที่แบบง่ายมากๆอ่ะ อืม อืม อันนี้ก็จะได้กลิ่นแบบหอม หอมออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทก่อน อ่า อันนี้จะเป็นน้ำพะโล้ที่อยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะเอามาใช้นะคะ ทีนี้ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เครื่องปรุงแล้วทีนี้ อ้อ ลืมบอกไป เราใส่ตัวให้รสชาติก่อนก็คือตัวพริกน้ำส้มนี้เนาะ ตัวน้ำพะโล้ค่ะ มันจะมีรสเค็มเค็มหวานหวานอยู่แล้ว น้ำส้มเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็หวานนิดๆ เดี๋ยวเราใส่ผสมกันไปเลย หมดซองไปเลยเนาะ นี่ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะใส่พริกไปอีกเพื่อเพิ่มความแซ่บจี๊ดจ๊าด ใส่หมดเลย โอเค ใส่ตะไคร้ซอย อันเนี้ยแล้วแต่คนชอบเลยเนาะ ใครชอบกินสมุนไพรเยอะๆ ก็ใส่ไปได้เต็มที่เลย แม่ชอบ แม่ก็เลยใส่เยอะๆหน่อย <laughs> อันนี้ก็เป็นข่ากับใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเนี่ยแม่ก็จะใช้แบบวิธีฉีกเอา
หอมมาก
โบราณเขาบอกว่าการฉีกจะทำให้มันมีกลิ่น
กลิ่นเหรอ
มากขึ้นใช่
หอมมากคุณแม่
หอม
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาตรงนี้ราดลงไป กระเทียมเจียวเนี่ยเดี๋ยวเราไว้โรยข้างบน เพราะถ้าใส่ไปในน้ำอ่ะ เดี๋ยวมันจะลดความกรอบลงเนาะ แล้วก็ผักชีเดี๋ยวเอาไว้ตกแต่งด้านหน้าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ซุปแห้งขาหมูหรือซุปแห้งคากิพะโล้ เสร็จง่ายๆภายในไม่ถึง ห้า นาที หลังจากคลุกเคล้ากระบวนการเครื่องปรุงทั้งหมดแล้วเนาะ ก็ได้มาเป็นซุปแห้งคากิพะโล้จานนี้เลยค่ะ อ่ะ ยกให้ดูใกล้ๆกันนิดนึง
อืม
ดูนิดนึ ง
ว้าว
แล้วถ้าใครอยากจะทำเมนูง่ายๆสไตล์มาดามเนิร์สแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อคากิพะโล้กล่องแดงๆแบบนี้นะคะ ได้ที่เพจร้านหมูคุณน้อง หรือเบอร์โทรของแม่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ สับตะไคร้ กดติดตาม อุ้ยสับตะไคร้ subscribe <laughs> กดติดตามสั่นกระดิ่งให้แม่กริ๊ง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 ที่มาดามเนิร์ส Channel และติดตามต่อไปนะคะ ว่าแม่จะมีเมนูแสนง่ายอะไรมาแจกกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มันมาแล้วค่ะทุกคน
จะกินคากิคาใจสูตรมาดามเนิร์สคุณน้องบอกเลยว่าหอมมากแม่ เธอไม่มีถ้วยจานให้ฉันหรอ
นี่ไง
โอ้ยดอกดูถ้วยเล็กมากกินมันคือเนี่ย